สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครภูเก็ตทุกคนนะคะ วันนี้ผอ.ตั้งใจที่จะมาพบกับผู้ปกครองและเด็กๆเนื่องจากมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับโรงเรียนและการจัดการเรียนการสอนที่จะมาแจ้งให้เด็กๆและผู้ปกครองได้รับทราบนะคะ เนื่องจากในห้วงเวลาระหว่างวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะเป็นห้วงเวลาที่จังหวัดภูเก็ตเราได้ประกาศปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษ โรงเรียนทุกสังกัดทุกโรงเรียนได้ประกาศปิดเรียนไปแล้วและโรงเรียนเราก็ได้ประกาศปิดเรียนเช่นกันนะคะเพื่อเป็นการป้องกันและก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะแล้วก็เพื่อให้การเรียนรู้ของเด็กๆเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะมีพัฒนาการที่เหมาะสมและ สมดุลรอบด้านนะคะโรงเรียนก็ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะสำหรับนักเรียนเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะคะโดยไม่กระทบกับเวลาเรียนและหลักสูตรในการจัดการเรียนการสอนของเด็กๆนะคะโรงเรียนดำเนินการดังนี้ค่ะ หนึ่ง โรงเรียนได้ทำความสะอาด พื้นที่นะคะภายในบริเวณโรงเรียนห้องเรียนห้องพิเศษสื่อการเรียนการสอนวัสดุอุปกรณ์ทุกชิ้นนะคะเพื่อให้สะอาด ไม่มีเชื้อโรคนะคะด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อในทุกๆวันอย่างต่อเนื่องนะคะสองค่ะบุคลากรของโรงเรียนนะคะจะต้องปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะโดยการสวมหน้ากากอนามัยใช้เจลล้างมือและหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะเว้นระยะห่างทางสังคมค่ะเราไม่อยู่ใกล้กันนะคะในระยะอย่างน้อยหนึ่งเมตรขึ้นไปนะคะ กรณีผู้ปกครองค่ะและบุคลากรอื่นๆที่จะเข้ามาติดต่อราชการภายในโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะจัดคุณครูเวรค่ะให้ตรวจคัดกรองเบื้องต้นนะคะมีการให้ใช้เจลล้างมือก่อนเข้าโรงเรียนมีการตรวจวัดอุณหภูมิของบุคคลที่จะเข้าในโรงเรียนนะคะ สามค่ะในเรื่องของ การจัดการเรียนการสอนค่ะโรงเรียนก็ได้จัด ประชุมครูนะคะแล้วก็ร่วมกันวางแผนในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนระบบออนค่ะ เรามีทั้งหมดสามออนนะคะออนแรกค่ะเป็นลักษณะของการจัดออนไลน์ค่ะการจัดออนไลน์จะเป็นการจัดการเรียนการสอนในลักษณะของผ่านระบบอินเทอร์เน็ตด้วยโปรแกรม ไลน์ นะคะซึ่งโรงเรียนของเราทุกห้องเรียนค่ะคุณครูและผู้ปกครองนะคะรวมทั้งเด็กๆจะมีไลน์กลุ่มส่วนตัวของแต่ละห้องเรียนนะคะเอ่อเราได้ให้คุณครูนะคะจัดการเรียนการสอนด้วยระบบ ไลน์ เป็น ลักษณะของวิดีโอคอลค่ะ เป็นลักษณะที่ครูประจำชั้นเด็กๆและผู้ปกครองสามารถพูดคุยสนทนาโต้ตอบกันได้ เป็นการสื่อสารแบบ two-way communication ค่ะ การติดต่อสื่อสารสองทาง มีการโต้ตอบซักถามปัญหาหรือ ลักษณะของการจัดการเรียนรู้ที่เด็กสามารถตอบคำถามคุณครูได้ในห้วงเวลานั้นเลยนะคะ สองค่ะ ในเรื่องของการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ ซึ่งผ่านระบบ ไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะ คุณครูค่ะในทุกๆวันจะต้องส่งเอกสารใบความรู้เนื้อหาสาระให้กับผู้ปกครองเพื่อนำไปส่งต่อแล้วก็สอนให้กับเด็กเพิ่มเติมจากชิ้นงานที่ทางโรงเรียนให้ไปนะคะ สามค่ะในเรื่องของการสนทนาพูดคุยซักถามปัญหา คุณครูของเราจะ standby ไว้ในระบบไลน์กลุ่มตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ผู้ปกครองท่านใดที่มีปัญหาหรือ มีข้อข้องใจเกี่ยวกับชิ้นงานที่เราให้ไปนะคะ หรือกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัด ก็ซักถามและติดต่อทางครูประจำชั้นได้ในระบบไลน์กลุ่มห้องเรียนค่ะ ลักษณะถัดไปค่ะ เป็นลักษณะของการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ค่ะ on hand ของเราในลักษณะที่เราจัดให้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ที่โรงเรียนจัดให้คล้ายๆกับระบบของ Setbox ค่ะ ที่เป็นชุดแบบฝึกเสริมทักษะเพื่อให้เด็กนำกลับไปที่บ้านนะคะ หลังจากที่มีการประกาศปิดในคืนวันที่ห้าค่ะ วันที่หกโรงเรียนเปิดเรียนตามปกติ ทางโรงเรียนก็ระดมคุณครูนะคะ และบุคลากรได้จัดทำแบบฝึกเสริมทักษะ เป็นชุดเสริมทักษะที่ประกอบด้วยเนื้อหาตามหน่วยการเรียนรู้ที่เด็กจะต้องหยุดเรียนไปในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ และมีแบบฝึกเสริมทักษะคณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และเชาวน์ปัญญา รวมอยู่ในชุดแบบฝึกนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ในเรื่องของการจัดทำแบบฝึกค่ะ ขอผู้ปกครองอย่างนี้นะคะ ผู้ปกครองอย่าได้กังวลและวิตกในเรื่องของ ความสมบูรณ์ ความถูกต้อง ความสวยงามของชิ้นงาน ผอ.อยากจะให้ผู้ปกครองช่วย เป็นผู้ชี้แนะนะคะ ให้เด็กๆทำชิ้นงานด้วยตัวเองตามศักยภาพของเด็ก เนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเปิดเรียนนะคะ เด็กจะต้องนำชุดแบบฝึกนี้มาส่งให้กับคุณครูประจำชั้น และหลังจากนั้นครูประจำชั้นจะได้ทำการประเมินศักยภาพของเด็กตามความเป็นจริงนะคะ ตามศักยภาพของเด็ก ถ้าผู้ปกครองช่วยเหลือเด็กในเรื่องของการทำแบบฝึก ทางโรงเรียนก็จะไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เด็กๆมีพัฒนาการอยู่ในขั้นไหนนะคะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอีกลักษณะหนึ่งก็คือลักษณะของ on demand ค่ะซึ่งโรงเรียนได้จัดทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะสั้นๆเพื่อให้เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กถนอมสายตาเด็กไม่อยากให้เด็กอยู่กับ เครื่องมือสื่อสารในลักษณะของ โทรศัพท์หรือแท็บเล็ตมากเกินไปนะคะเพราะมันจะส่งผลเสียในระยะยาวโรงเรียนก็ได้จัดทำคลิปวิดีโอค่ะเป็นกิจกรรมต่างๆที่เหมาะสมกับเด็กตามหน่วยการเรียนรู้นะคะอย่างเช่นกิจกรรมเสริมประสบการณ์กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมกลางแจ้งกิจกรรมภาษาถิ่นกิจกรรมภาษาอังกฤษ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนโขนนาฏศิลป์และดนตรีกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะคะที่โรงเรียนได้จัดทำเป็นคลิปวิดีโอและโรงเรียนก็จะทำการปล่อยคลิปวิดีโอค่ะให้กับเด็กๆและผู้ปกครองได้ร่วมกันเรียนรู้นะคะ ตามตารางที่โรงเรียนจัดไว้ให้แต่ก่อนที่จะปล่อยคลิปโรงเรียนจะ ทำเป็นตารางนะคะแจ้งให้ผู้ปกครองทราบทางช่องทางการติดต่อสื่อสารเดี๋ยวทางผอ.จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองมีช่องทางใดบ้างนะคะ ทั้งนี้ค่ะคลิปวิดีโอดังกล่าวนะคะถ้าเด็กๆหรือผู้ปกครองไม่สามารถเปิดดูได้ในไลฟ์สดของโรงเรียนในช่องเพจ Facebook นะคะผู้ปกครองก็สามารถเปิดคลิปวิดีโอย้อนหลังดูได้ค่ะ นะคะ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับทางโรงเรียนนะคะ ทางผู้ปกครองนะคะสามารถติดต่อได้ทางหมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง เจ็ด หก ห้า สาม ทาง Facebook โรงเรียนนะคะและทางเว็บไซต์โรงเรียนค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ภูเก็ตคิดสคูล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ สามารถติดต่อได้ตลอดเวลาและที่สำคัญค่ะผู้ปกครองจะต้องไม่พลาดการติดต่อในไลน์กลุ่มห้องเรียนของผู้ปกครองเองนะคะเพราะถ้าโรงเรียนมีข่าวสารหรือเอ่อ ประกาศ เร่งด่วนประการใดโรงเรียนจะแจ้งไปในไลน์ของกลุ่มผู้ปกครองก่อน ช่องทางการสื่อสารอื่นนะคะ ต่อไปค่ะผอ.ขออนุญาตนิดนึงในเรื่องของในห้วงเวลาที่เด็กๆอยู่บ้านนะคะก็ขอให้ผู้ปกครองนะคะช่วยฝึกทักษะชีวิตของเด็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิจวัตรประจำวันเรื่องของการอาบน้ำแต่งตัวการรับประทานอาหารด้วยตนเองประเด็นสำคัญถ้าผู้ปกครองพอมีเวลาว่างนะคะในเรื่องของการ ฝึกประสบการณ์ชีวิตของเด็กในเรื่องของการทำอาหารนะคะการพาเด็กนักเรียนไป ศึกษาในสถานที่ต่างๆที่ปลอดภัยแล้วก็เสี่ยงต่อโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะเป็น สถานที่ธรรมชาตินะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในการไปศึกษานอกสถานที่ผอ.ขออนุญาตแนะนำว่าขอให้ผู้ปกครองตรวจสอบนะคะพื้นที่ที่จะไปและประเด็นสำคัญค่ะช่วงนี้อยู่ในช่วงของการระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะคะขอให้ผู้ปกครองอยู่ในเขตจังหวัดภูเก็ตนะคะแล้วก็ ขอนิดนึงว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรพาเด็กๆของเราออกนอกต่างจังหวัดนะคะในโอกาสนี้ผอ.ก็ขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะที่เสียสละเวลา มาฟังผอ.คุยแล้วก็แจ้งข่าวสารนะคะอีกนิดนึงค่ะในเรื่องของ การ ทำกิจกรรมนะคะเมื่อโรงเรียนเปิดเรียนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำลังจะถึงนี้นะคะก็ขอแจ้งอยู่ สาม กิจกรรมค่ะกิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะเสริมหลักสูตรอย่างเช่นกิจกรรมโขนนาฏศิลป์กิจกรรม ภาษาอังกฤษและดนตรี กิจกรรมเหล่านี้ทางโรงเรียนยังคงจัดการเรียนการสอนตามปกติให้กับนักเรียนนะคะกิจกรรมที่สองค่ะเป็นกิจกรรมว่ายน้ำเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่ทางโรงเรียนจะต้องขออนุญาตงด ในช่วงนี้นะคะจนกว่าสถานการณ์สถานการณ์จะคลี่คลาย คาดว่าประมาณเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ประมาณกลางเดือนนะคะเราอาจจะเปิดการจัดการเรียนการสอนว่ายน้ำให้กับเด็กๆได้อย่างปกติถ้าสถานการณ์ไม่รุนแรงและคลี่คลายแล้วนะคะกิจกรรมที่สามค่ะกิจกรรมหลังเลิกเรียนค่ะในกิจกรรมนี้ทางโรงเรียนก็ต้องของดเช่นกันนะคะและขอให้ผู้ปกครองมารับนักเรียนให้ตรงเวลาค่ะอนุบาลสองค่ะโรงเรียนเลิกเรียนเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.นะคะ สิบห้านาฬิกาตรงส่วนอนุบาลสามค่ะโรงเรียนเลิกเรียนเวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ นาฬิกานะคะ ก็คือบ่ายสามโมงครึ่งก็ขอให้ผู้ปกครองมารับให้ตรงเวลานะคะเพราะเราจัดระบบการเว้นระยะห่างของผู้ปกครองและเด็กๆนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวผู้ปกครองและก็เด็กๆเองนะคะในโอกาสนี้ผอ.ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ปกครองที่เสียสละเวลานะคะรับฟังข่าวสารจากผอ.อีกครั้งหนึ่งนะคะและถ้ามีโอกาสนะคะผอ.ก็จะมาพบผู้ปกครองและก็เด็กๆในห้วงเวลาหลังจากนี้นะคะและในสัปดาห์ถัดไปที่จะถึงนี้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะคะผอ.ก็ขอให้ผู้ปกครองและก็เด็กๆมีความสุขสนุกสนานกับคลิปวิดีโอที่ทางโรงเรียนได้จัดส่งให้ผู้ปกครองเป็นระยะระยะนะคะเพื่อการเรียนรู้และพัฒนาการที่ดีของเด็กๆค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ